สบายดีปะลุงสบายดีทุกหมองทุกบอนพบเพาะกับส่องน้องงอนคือเก่าปะลุง วันนี้กินข้าวแลงกับ แกงไข่มดแดง
มีแต่น้ำเจอเงิน
เสียดายแต่บ่มีใบผักเนาะ แกงเขียดน้อยปะลุง
ลืมบอก
แล้วก็หมักหมูหมักกระโตก็มีแต่ในหมักหมูปะลุงเอ้ยให้ก็กินหมักหมูยา
กินม่วงกระยา
<laughs>
สบายดีป่ะลุง
สบายดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงกันเด้อ
มาเด้อปะลุงบาดอนน่ะ ยังก็ไปเอาธงซะบ่
เอาทงบ่เด็กลืมทงใส่
ไปตีบ้านแล้วลืมธงว่าซั่น
โดดอาจารย์ผมจัก
ยังบ่มา
โอ้เอาผมเก็บไว้ให้
น้องอ้อนบ่ทันได้อยากปะลุงเอ้ยกินหมักโมหาก็กินหมักโมอิ่มหั้นนะเบิดหมากหนึ่งว่าซั่น
สบายดีไม่เลย กินข้าวเลย
หาก็มาแต่เตะบ้านปะลุงเอ้ยไปเตะบ้านเบิดมื้อบ่ได้ลงคลิปจักคลิป แล้วก็มา เข้าเที่ยงเฮาบ่ได้กิน เตะบ้านนั้นเตะบ้านมื้อเดียวผัด สิหาหกทีมผัดเขาซิ่งเลยซิ่งที่หนึ่งเลย จักเตะแนวใดเตะบ้านก็ได้ ทีมเดียวลงสองสามเถื่อมันก็เมื่อยติ แทนที่เขาก็ลง มื้อละเถื่อ นี่เตะ
แดดแดด
มื้อเดียวสองสามเถื่อผัด จนบ่ได้พักเที่ยงตอนเที่ยงก็เตะเลยแดด จนอยากเป็นลม
ได้อันดับหนึ่ง
ที่สาม
อันดับหนึ่งงานช่องทีมช่องเสือออกไปจัก
ที่เมืองเขาเจ้าบ่ได้ ได้ที่หนึ่งน่ะได้คันแล้วก็ได้เงินนำ นี่แหละ ที่สามน่ะบ่ได้ กินข้าวแลงกับแกงไข่มดแดงแล้วก็แกงเขียดน้อยปะลุงเอ้ย
สวยงามขึ้นนี่
หมักโม่นำหมักโม่ก็ฮอดบ่อยากสุกซ้ำมันอยากเขียวบ่เฮาว่า
โม่กับ เบิดไปเลยหน่วยหนึ่งบักใหญ่
หน่วยบักใหญ่ ซื้อมาเลยปะลุงเอ้ย หือ จักบ่มิดบ่
อ่าร้านไหน
ซื้อมาหมากบักใหญ่นั่งกินคนหิวข้าวเนาะกินหมักโม่อิ่มแล้วผัดบ่อยากกินข้าวปะลุงเอ้ย
แต่หามันกับบักใหญ่
แม่น ซื้ออยู่ร้านน้องสาวเอิ้นปะลุงเอ้ย
ลืมเอาเขียวจากกันนะ
ไปเตะบานนำกันไปส่งเพิ่นอยู่เรือนเลยเพิ่นขายหมักโม่ก็เลยซื้อหมักโม่เบิดหลายหมากเติบ ทีมงานเตะบานซื้อซอย บ่แม่นอยากฮอดสิบหมากพู้นบ่ มื้อนี้เป็นตากล้องเองปะลุงเอ้ย อิ่มหมักโม่ก็เลยบ่อยาก บ่ดอนมานำหลังกินนำหลังเพิ่นยังไปเอาธง เพิ่นก็ไปเตะบานไปซิงที่สาม ผัดลืมธงอยู่โหลดอาจารย์พู้นจ้ะ
ที่สามคือกัน
ได้ที่สามคือกันว่าซั่น เพิ่นไปเตะใส่อัน งานบุญบันโพนเด้อเนาะ
เฮาผัดผ่อนคือฮี
มื้อ
สองผ่อน
มื้อใดไปพ้น บุญโนนหินพู้นบ่
บุญนี่นะกู
อืมก็ไม่สิ
อืม
อืม ออกมาเลี้ยงไหม
อย่างนั้นก็อยากเข้ากล้อง
แม่
เละ
<laughs> มันบ่กวนดอกมันมีบอยู่
บอกนอนก็นอน
มาทางเลย เร็ว
เนี่ยนี่
บ่ไป
ออกไหม
อีกครั้งนึง
อย่างมันอย่างมัน
เอาเอา
อัดประตูนะ สายเดี่ยวสายสิญ โซกามว่าซั่น
ตัวกลาง
<laughs>
เฮ้ยเขาเตี้ยนะบักลาหลายจุ่มเป็นสิบชาวดอก
บ่
เอาเอา
เริ่มออกแล้วปะจ๊ะ
ดอกนอน
จุดสอง
ซื้อน้ำลายมาหนึ่งเลยแม่ คันแกงแล้วมันบ่แซ่บคันหนึ่งนะค่อยแน่ หนึ่งแล้วก็จ้ำแจ่ว
เป็นหนังผ้าก็จะอ้อนอยู่
ว่าโธ่
คือหาหาอะไรบ้าง เงินอะไร
ฮะ
อะไร
อะไรอะบ่
หาเงินเดือนกู
อืม เราก็ลืมเลย คันจะบ่เว้าเราก็ลืมเลยนะ <laughs> ลืมจ่ายค่าเฮ็ดอันแม่ตาไปลงไงพอหันไปเอาน้ำลาวตอนกลางคืนบัดไปถือเงินไป
เบิ่งสองพันเออเบิ่งเออ
มาอื้อ
ต้องการ
มันบ่ไปเสียอืม
อืมมาอื้อแก่แล้วปะลุงเอ้ย จิไปขายหมากเท่าไหร่นี่นะ สองหมากห้าพันบ่
มาเป็นสามสี่พันเนาะ
เฮาว่าสองหมากห้าพันมันน้อย เอ้ามันน้อยเนาะ
เจ้าขายบักกับช่อง
คันหมากใหญ่นี่คืออยู่
เจ้าขายบักปักช่องหน่วยสิบพันหรือแปดพันถึง
หมากหนึ่งนี่กะว่าจักโลเนาะ เห็นเขาเจ้าโพสต์ขายในเฟซนะโลละสองพันกีบนะแม่ เจ้าว่าฮอดมันจักสามโลห้าพันบ่
เอาไปสี่เดียวเลย
หมากห้าพันกีบ หมากห้าพันซั่น ห้าพันก็เกือบฮอดยี่สิบบาท คันแม่นเงินลงก็ยี่สิบบาทไปเลยปะลุงเอ้ย ให้ก็เก็บปะลุง อืมบ่าวดอนมาเลย
ครับมาเลย
ปัดโธ่ได้ยินแต่เสียงอันทีมงานเตะต่อส่วน
โอ้ มาซะ มา เอาเลย
เห็นเลย เห็นเลยค่ะ
ตก
กระเป๋าอิหยังเป๋าเงินหรือกระเป๋าอิหยัง
เป่าไผ่
มันตกเลยค่ะ ฮะ ใครแต่เขาบ่เก็บเอา
กระเป๋าหู
ฮะ
เอาเดี๋ยว
กระเป๋ากระเป๋า
อืม
ไปไปมา
หากมาแต่หากระเป๋า
สบายดีปะลูก ในหู
มันมันมันอยากรั่วถ่ายยามกลางคืน
กระมา กล่องเสร็จซะก่อนกล่องมาถ่าย
บ่มันเป็นนำอันนั้น
ซื้อมาจะเอาไป
บ่ดอนหากะมาบ่ลงเอ้ยหากะมาแต่หากระเป๋า
บอกเลยบอก
มักโม่หมากบักใหญ่นะบ่ลงหมากห้าพัน ซื้อมาแต่ร้านเช้านี้
ไข่แตกคือ น้ำแตก
ไข่แตกโคกๆยำไข่แตกปอก
แดง
ๆอาหารชั้นสูง
เนี่ยคือ ก็รถขวด
อาหารชั้นสูงแหย่ไข่มดแดง
อ้าว
ความ
เสีย
เหียบ่ถือกระตา
แม่ไม่เฮีย
แล้วเอามาสาวขึ้น
เอาไม่ถามเลยไม่เฮียไปถั่ว
อ้าว
อาหารชั้นสูงปะลุงเอ้ย
ไปถ่ายคลิป
นะ
ไข่มดแดงว่าซั่น
ทำใจที่ลง ไปถ่ายคลิปต้องมาแดงเฮียทำใจที่ลง
<laughs> มาเพิ่นมันอันได้สิไปถ่ายทันเนาะมันเหี่ยก็ว่าลงมาแนมบ่ทันดอกไข่มดแดง
ไม่ต้องได้ ไม่ต้องไม่ได้
<laughs>
พอฮุบก็ฮุบ
ของแซ่บของนัวคืออาหารชั้นสูงว่าซั่น ไข่มดแดง
พอฮุบก็ฮุบเด้อ
โลแปดสิบพันเหรอ
โลหนึ่งแปดสิบพันว่าซั่นปะลุงเอ้ย เกือบฮอดสามร้อยบาทเนาะแปดสิบพันนี่เนาะสองร้อยกว่าบาทพู้นเด้อ
โลคง
โลหนึ่งน่ะโลแปดสิบพันสองร้อยกว่าบาทพู้นปะลุง
หากินยาก
แม่นผู้ไปแหย่ก็ สิเป็นสิตายหมูแดงครบจุดปื้นเบิด
คนมัดแถวคอ
เพื่อสิได้โลหนึ่งบ่แม่นของง่าย โลละสองร้อยกว่าบาทว่าซั่นโอ้
อึดกระ
หังกะอึด
อีกอย่างมันก็หั่งมันก็อึดแล้วก็
มันพ่อห้างไข่ด้วย
ช่วงนี้ใบไม้หล่นเนาะก็หั่งก็บ่หลาย
อืม อีจุ่ม ไปแหย่
ผู้ว่าเจ้าเลยเบิ่ง
ไปแหย่มันจะไปขายอยู่ตลาดลง
อืม เขาเอาแหย่ไปขาย
อืมเห็ดเป็นถ้วยนะ
ถ้วยน้อยๆนี่ก็ถ้วยละห้าพันสิบพัน
อืมถ้วยสิบพันสิบพัน
แฮ่งก็ได้ดีกว่าเป็นโลอีกจ้ะ
อืม
คนมันควรไอ้น้องไปบ่ เริ่มจะเอินตัว
ฮะ
เริ่มจะเอินบนตัว สิบสามหกสิบหก
หมาก็อยากเข้ากล้องนำ
เฮายังบ่เคยเห็นบุญบัตรคนจักเทื่อ
เนาะมันเป็นสาวคนยังเหมือนก็อยู่
อีพ่อกับแม่จนเฒ่ายังบ่อันบ่เคยไปบุญบ้านโพนจักเทื่อว่าซั่น
มันก็เคยไป
บุญพระธาตุโพนน่ะปะลุงเอ้ย
มันก็ไปเท่านึง
เคยไปเทื่อหนึ่ง
มันก็ไปเห็นบันโพนพี่น้องเลย
ไปเห็นน่ะตอนบุญน่ะบ่เคยไป ปากันบ่เคยไปปะลุงเอ้ย มาวันนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องออนแหน่เด้อปะลุง
สบายดี